รุ่นนี้เป็นสำหรับ Accord 2.4 G8 นะคะ ใส่ได้ 2 ตัวหน้าเครื่องนะคะ ตรงลิ้นเร่งแล้วก็ตรงปากท่อยางกรองนะคะ 2 จุด รหัสแรกเป็น W ค่ะ ลิ้นเร่งนะคะ ตัวที่ 2 จะเป็นท่อยางกรองค่ะ รหัส MAX Max นะคะ ลูกค้าสามารถซื้อไปใส่เองได้นะคะ อุปกรณ์เป็นแค่ติดตั้งเสริมนะคะ ไม่มีดัดแปลงนะคะ ติดตั้งสวมเสริมเข้าไปเฉยๆนะคะ เป็นอากาศทำให้โฟลว์อากาศเข้าไปนะคะ เป็นหลักการเกลียวอากาศเข้าเครื่องนะคะ เพิ่มแรงดันแรงอัดทำให้รถของเราไหลลื่นนะคะ ไม่รอรอบ หายอืดหายตื้อเครื่องนิ่งหายสั่น ช่วยประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ ถ้ารถดีเซลช่วยลดควันดำนะคะ ราคาตัวละ 600 บาทเท่านั้นเอง แค่ติดสวมเสริมไม่มีหมดอายุค่ะนะคะ ติดรถดีเซลเบนซินรถระบบหัวฉีดนะคะ ติดตั้งสวมเสริมได้เลยจำนวนการใส่นะคะ ตามแต่ละรถรุ่นตามแต่ละลักษณะเครื่องยนต์นะคะ สนใจทักข้อความหาทางเพจร้านนะคะ แอดมินจะส่งคลิปวิดีโอหรือภาพให้นะคะ ว่าใส่ยังไงนะคะ หรือทักข้อความไลน์ได้นะคะ แล้วก็มีสาขาอยู่ใต้โพสต์ด้วย 37 สาขานะคะ สามารถสั่งของและนัดติดกับสาขาได้นะคะสำนักงานใหญ่อยู่แถววัดไร่ขิงนะคะ นครปฐมค่ะ